เมืองไทยสนุกได้ทุกที่ค่ะ ไวรัลหนุ่มๆออสซี่ค่ะ ช่วยพนักงานเก็บขยะมาเที่ยวยังไงให้ได้งานด้วย
You're a good man.
เมื่อวานนี้นะคะ 21 สิงหาคม 67 ค่ะ มีคลิปไวรัลที่สร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับคนไทยนะคะ เมื่อกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ บนเกาะสมุยเนี่ยเขามาช่วยกันเก็บขยะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เก็บธรรมดาคุณผู้ชม กลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยพากันห้อยโหนอยู่ด้านหลังของรถขยะนะคะ แล้วก็ช่วยพนักงานกันอย่างสนุกสนานนะคะ พวกเขาช่วยกันยกถังขยะขึ้นมาก็เทกันอย่างแข็งขันคึกคักค่ะ ดูแล้วก็ใจฟูเบิกบานกันไปนะคะ ซึ่งใครที่เห็นนะคะ ก็มีแต่คนสงสัยค่ะว่ามาขยันอะไรกันแต่เช้ามืดเนี่ย เพราะว่ารถขยะเนี่ยก็ต้องออกกันตั้งแต่ตี 3ตี 4นะคุณผู้ชมทำให้ใครๆที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ประทับใจปนประหลาดใจไปด้วยนะคะ โดยผู้โพสต์ค่ะเขาก็เล่าเรื่องนี้นะคะ เขียนไว้ในแคปชั่นค่ะ บอกว่าตอนนั้นน่ะถ่ายประมาณตี 4นะคะ ขับรถผ่านไปแล้ว แล้วต้องวนกลับมาถ่ายความน่ารักอีกครั้งหนึ่งทนไม่ไหว ต้านไม่ไหว ต้านหนุ่มออสซี่ไม่ไหวนะคะ แล้วก็บอกว่าขออภัยเสียงขำนะคะ คือในคลิปนะคะ ก็จะมีเสียงหัวเราะของคนที่ถ่ายเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่าตอนนั้นเมาค่ะ <laughs> แล้วก็พวกเขาน่ารักจริงๆอ่ะทีนี้ในคลิปนะคะ ก็มีเสียงนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นคนถ่ายหรือเปล่านะชมเขาบอกว่าชมหนุ่มๆนะตะโกนว่า good man แล้วก็ส่องคอมเมนต์ดูนะคะเขาก็เข้ามาแซวด้วยความรู้สึกเอ็นดูกันละค่ะ คอมเมนต์แรกค่ะบอกว่าไม่ใช่อะไรนะ อาศัยรถเขากลับโรงแรม <laughs> เจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบค่ะ บอกว่าใช่ค่ะ หนูถามว่ารู้ไหมว่ารถเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน เขาบอกไม่รู้ <laughs> ก็คืออาศัยห้อยโหนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้มาเที่ยวแล้วมีความสุข เราเจ้าบ้านก็ยิ้มตามแล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเขาไม่ได้เมาใช่ไหม หรือรักเมืองไทยมากจนอยากจะทำให้เมืองไทยนี่มันสวยงาม เจ้าของโพสต์เข้ามาตอบบอกว่าไม่ได้เมาแต่ไม่ได้เมายังไงมีหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าตามหลังด้วย อันนี้เลยไม่รู้พูดเล่นพูดจริงนะ อีกคนนึงก็ช่วยมาตอบบอกว่าไม่เหลือ ดูทรงแล้ว แต่ว่าดีกว่าเมาแล้วอาละวาดแหละเมาแล้วช่วยเก็บขยะก็ยังโอเคเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้คอนเทนต์เลย ดูแล้วสนุกไปด้วยเลยครับ เป็นการเก็บขยะที่ดูสนุกไปเลยคอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าประเทศที่ใครๆก็อยากจะมาสนุกแล้วก็มีความสุขก็คือเมืองไทยเรานี่แหละค่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมืองแห่งรอยยิ้มสนุกได้ทุกที่ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะความเห็นสุดท้ายอันนี้แจ่มมากบอกว่าล่าสุดมีงานที่ไทยทำแล้วจ้าพนักงานเก็บขยะไปเลยค่ะ